12 สาเหตุที่ทำให้คุณขายของไม่ได้ครับ ข้อ 1 คุณลืมความฝันครับ ว่าคุณอยากเป็นอะไร เริ่มต้นเพราะอะไร สัญญาอะไรไว้บ้าง ข้อ 2 สร้างพลังสร้างความเชื่อให้กับตัวเองไม่เป็นครับ ขาดจินตนาการและการคุยกับตัวเองในเชิงสร้างสรรค์ครับ ข้อ 3 ครับ ไม่ฝึกกระตุ้นเร้าความรู้สึกอยากต่อสู้อะไรแบบนี้ไม่ฝึกกระตุ้นเร้าความรู้สึกอยากต่อสู้เลย ยอมแพ้ง่ายมาก ข้อ 4 ครับขาดความเชื่อในแรงศรัทธาและกฎของโลก ข้อ 5 ครับ ขาดจิตวิญญาณนักรบ ข้อ 6 พร่ำบ่นแสดงความไม่พอใจ ความไม่เท่าเทียม ถามว่าทำไมทำไมทำไม แทนที่จะเดินต่อไปข้างหน้า ข้อ 7 ครับ ชีวิตส่วนตัววุ่นวายไร้ระเบียบ ไม่บำเพ็ญตบะ ขายของอยู่เดี๋ยวก็ไปจีบคนนู้นทีคนนี้ที แล้วจะไปมีสมาธิได้อย่างไร ไม่เลือกให้สุดก็สับสนว้าวุ่นอย่างเงี้ยแหละครับ จิตใจไม่หนักแน่นก็ไขว้เขว เป้าหมายไม่ชัดก็อ่อนแอในจิต เอาเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาปนกัน แบ่งเวลาไม่ได้ แบ่งสมาธิไม่เป็น ชอบสร้างข้ออ้าง ชอบสร้างเงื่อนไขครับ ข้อ 8 ครับ คุณละเลยการเอาใจใส่และแสดงน้ำใจต่อผู้อื่นครับ คือจะเอาแต่ขายเอาแต่ยอดอย่างเดียว คุณต้องคิดว่าคุณเอาความสุขมาสู่ผู้อื่น ต้นเดือนไม่ทำชอบทำอาทิตย์สุดท้าย สร้างความเครียดโดยไม่จำเป็นให้ทุกข์กับทุกฝ่าย ข้อ 9 ครับ น้ำเสียงไม่แสดงความมั่นใจ คุณต้องฉาฉานเสียงดังมีความเชื่อในสินค้าและองค์กรจากการได้ใช้ของคุณเองทุกวันครับ ข้อ 10 คุณรู้สึกเบื่อหน่ายจำเจกับธรรมชาติของธุรกิจ ไม่เข้าใจชีวิตโดยรวมว่าไม่มีอะไรง่าย และถ้าจะตื่นเต้นกันตลอดเวลา ถึงวันสำเร็จก็ไม่ต้องฉลองแล้วครับแบบนั้น 11 มีความทุกข์และความพยายามจะหนีจากความทุกข์ครับ ด้วยการหนีความจริง ไม่ยอมรับความจริงว่าคุณต้องทำเพิ่มเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะขายหรือทำอยู่ในส่วนใดขององค์กร ต้องทำเพิ่ม ขายเพิ่ม ขยายเพิ่ม นี่คือเกมที่ต้องเล่นครับ ข้อ 12 ครับ เป็นพวกถอดง่าย หมายถึงถอดใจง่ายครับ เหนื่อยง่าย เครียดง่าย ทำจนเป็นนิสัย ขายของไม่ได้ 2 ครั้งเลิก ทำแล้วไม่สำเร็จ 2 ครั้งเลิก ต้องการการ cheer up จากคนรอบข้างตลอดเวลานะครับ ถึงอยากจะสู้ คิดว่าตัวเองอ่อนแอ เป็นคนกระจอก ไม่มีความสามารถ ห่วยแตก เวรกรรมจริงๆ พ่อแม่รู้เสียใจตาย แก้ไขได้โดยไปเพิ่มเดิมพันให้กับเป้าหมายครับ